นี่เดี๋ยวลุงโอ เอาจอดตรงนี้แล้วก็เปิดไฟเออ
สวัสดีครับ
ไฟ
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านผม
ทำคลิปเหรอ
นะครับก็
ทำไมไม่ไลฟ์สดเหรอ
สวัสดีไปทาง เอฟ ซี จานโอ๋ครับผมนะครับ นี่มาดู
สวัสดีไปทาง
วันนี้อาจารย์ชูโชว์ฝีมือครับ โชว์ฝีมือด้วยวันนี้ ทำปลาทำปลาวันนี้ต้มปลาใส่หม้อครับผมนะครับ ไม่เอาไม่เอานิ้วนะไม่เอานิ้ว ไม่เอานิ้วนะ แล้วก็ดูที่วางเขียงเขาได้ยังยังทันเลยก็ดู
สุดยอดนะ
ใช่ครับ ไหนใส่ตูไหนใส่ตูไหนเลย โอ้เริ่มมาแล้วเริ่มแล้วผมอาจจะไปก่อนแล้วตอนนี้ร้อนแล้วตอนนี้
ยังอีก
อะไรเนี่ยมายืนคุมอะไรนี่มายืนคุมอีก
ยังอีกยังอีก
เอาสากให้หน่อย
บอยสัก
ไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องแล้วใช้มือแล้ว โอ้ผู้คุมเยอะๆครับวันนี้ โอ้เจ็บโอ้เจ็บ
ทำได้ทำดีทำเร็วให้ล้านหนึ่ง
เออ
นี่ไง
เอ้ย โอ้สากมาแล้วโอ้
ยั่วดิ
นี่เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยใส่ตัวหน่อยเออ
เชื่อมเชื่อ
นี่ก็ต้มปลาครับ
เมื่อก่อนพี่ชูแกทำปลาตากแห้งขาย
ไอ้นนท์ยังไม่มืดเลยนนท์
ไหน
ไอ้มืดเขาดีบ้าง
โอ้ ขอวิบวับแล้วน้องนนท์โชว์วิบวับแล้ว มันยังไม่มืดเลยอ่ะมันไม่ค่อยสวยอ่ะ นะครับอันนี้ไฟอยู่บน นอกรถนะครับไม่ใช่นอกรางนะครับถ้ารางต้องมีรางนะครับมีรถไฟวิ่งครับผมนะครับนี่ สวยอันนี้มีกี่ step ครับผม
ร้อยแปดสิบแปดครับ
ร้อยแปดสิบแปด step นะครับผมนะครับโอ้ ไม่เห็นไฟนอกรางนานแล้วเนอะใช่
แก้วกันเดิมอีก
ฮะ เฮ้ยโทรตามไม่คันดิ
ไหนทางไหน
เอาไอ้ยักษ์ไงเอามาแข่งกันเลย เข้าบรรยากาศครับโย่ เฮ้ยเต้นเต้นด้วยเหมือนไอ้คนไอ้ส่งกันนั่นน่ะ เออ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ไอ้โทรก่อน
มาเยอะมาเยอะเดี๋ยวขี้ใส่อีกแล้วเนี่ย ไอ้ อะไร
ลง
ลงเตะเตะเตะผิดคนแล้ววันนี้ วันนี้ขอกิน ไม่ เข้ากับบรรยากาศไหมครับนี่จังหวะเพลงครับ แต่ไฟหน้ากลางคืนนะ ตานมันอยากขึ้นข้างบนแล้ว <laughs> ที่มันขึ้นมา
จับไปดิ โอ้ รถจับสายบนนั้นบนเหล็กอ่ะ
เออไปมุมเนี่ย โอ้ยเอาเดี๋ยวมันขึ้นเองมันขึ้นเองขึ้นเองไหม
มันขึ้นไม่ได้หรอก
ไม่มันขึ้นเอง
มันขึ้นไม่ได้บอกจับสายเลยจับสายบนเหล็กนั่นหลังเองอ่ะ จับไปก็ประคองมันนานๆหน่อยเด้อมันจะได้อยู่ได้ เออ นั่นแหละ จับไปก่อนโอ้
โอ้คอหักหมดอ่ะ
<laughs> ตายแล้ว
เอ้าลงแล้วนะ ตาหาย ทำไมมันลง
น้องนนท์เปลี่ยนเพลงเอาเพลงแดน น้ำดื่มอะไรนะ วีด้าวีด้า
นี่ติเล็กซิต
โย โอ้ คืนนี้ฝนตกหนักครับน่าจะ อาจารย์อาจารย์ชูรินข้าวกินครับ นะครับ เอ็งเอามีดฟันให้เป็นเขียงเลยนะง่ายดิ ยังไง ตอไม้
พอดีเลยนะเสียง
อืม ต้มปลาตอนนี้ <laughs> อันนี้ก็บ้ากับไก่เลยคนนู้นในเสื้อม่วงๆเนี่ย
ไอ้นนท์จับมันขึ้นมาคอกระบาดเมื่อกี้
<laughs>
ตกลงมา
มึนมึนอยู่ ก็บรรยากาศยามเย็น เอาให้มันไม่ไม่ดูลิขสิทธิ์นะครับพี่น้องเด้อ
เอาพูดด้วยพูดว่า เม่น
นี่ครับไฟ
เดี๋ยวกระโดดลงอีกเลย
หนาวอีก
กระโดดลงแล้วเลย
วิบวับวิบวับ
แล้วมันกระโดดลงอ่ะ
นอนแล้ว
ดีเจออฟเก้ากับ ไอ้ไอ้นั่นทำไมไม่ติดหลอดหนึ่งหรอ ฮะ ไอ้รถเขาเป็นเองอ่ะ เป็นงั้นแหละ มันเป็นกันร้อน ร้อนมันหลวมไงวะ ไม่อะมันลูกเกหลายรอบแล้วมันไม่หาย ร้อนมันถูกไงของถูก เขาไม่ได้คัดคัดมาอันนี้อันนี้มันแบบร่วมเลยว่ะ
โมโหแล้วโมโหแล้ว
แบบ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ราคาแบบปลีกอะถ้ามันจะเป็นหลอดมันมีหลอดที่เกรดดีกับเกรดไม่ดีอันนี้มัน
เขาไม่ได้คัดมา
ตัวไหนเขาเรียกเกรดรวม มีดีมีดีไม่ดีก็มาแข่งกันมาแล้วแล้วแต่เราดวงดีดวงไม่ดีมันจะได้เท่าไหร่
แก้วอยู่นู่น ลิ้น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 ให้ลูกพี่หน่อย
โอ้ได้แค่นี้ก็สวยแล้ว
ต้มยำนี่เราต้องใส่อะไรบ้างครับผม
ไม่ได้ให้เขาทำหมดก็ไม่ถึงหมื่น
ไม่บอก
ผมต้องขอถามเป็นความรู้หน่อยครับ
บอกไม่บอก
ต้มยำก็ใส่หม้อ
เจาะก็เจาะเองหลอดก็หลอดละสี่สิบเก้า
ใส่หม้อพี่
กล่องเก้าร้อย
ใส่หม้อใส่น้ำแล้วก็ใส่ยำไง
อ้าวไม่ใส่เตาบ่
ฮะ
ไม่ใส่ใส่แก๊ส
หมื่นห้าหมื่นสองมั้งหมื่นสองหมื่นห้า
ใส่แก๊ส ตกลงมันต้มยำหรือต้มแก๊สเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่หมด เล่นมาเดี๋ยวพี่กิน
ดู
ยาซันยาซันยาซัน
โอ้มันก็หมดแล้วแหละ
พี่พี่เดินไปเอาตะไคร้มาเลย
ตะไคร้มาเลย ตะไคร้ตรงไหนวะ
เราไปเอาตะไคร้เหรอ
ตรงกับตะไคร้เลยตรง เดี๋ยวค่อยต่อก็ได้ เดี๋ยวค่อยต่อ
ต้มยำต่อ
เอา
ไม่ต่อตอนนี้ต่อมันง่าย
ผมเอาตะไคร้หน่อย เออนั่นแหละเอาเลยเดี๋ยวก่อนสักสองต้น วันนี้พ่อครัวครับ มาจากปอยเปต นะครับผมนะครับจ้างมาไกลครับ
ไกลนะพี่
ไกล
สุดยอดครับผม
ตอนนี้เราก็ใส่ข่านะครับหั่นข่าใส่ไปนะครับผม นั่นมีเสียงหมาเห่าด้วยครับผมนะครับ
มาเห่า
ใส่ขนอไหมครับ
ไม่
ไม่ไม่ก็เอาทิ้งไปนะครับไม่ใส่ก็เอาทิ้งไป เอาไปไหนอ่ะไม่ ดูครับ มาจากไหนครับคนนั้นนั่น เขาคือใคร
มาจากไหนน่ะเดินมาจากไหนน่ะ ฮะ
เออหมาเห่านะครับเดินมาจนหมาเห่านะโอ้โอ้ลูกน้องเยอะครับเดินตามนี่
มือปืนเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวเว้ย
มือปืนเหรอ
มันคุยกันเนี่ยตอนนี้เขาคุยกันเนี่ย อ่ะมาชมต่อครับ ใส่ราก เขาเรียกอะไรครับตอนนี้
ไออะไรนะฝาชีอะ
ฝาชีคืออะไรไหนเฮ้ยไปเอาฝาชีมาดิ <laughs> ไม่ได้ใส่ผักชีแล้วใส่ฝาชีนะพี่น้อง
พี่อย่าเหยียบ
เฮ้ยขอโทษครับ
เดี๋ยว
เจ๋วนี่คืออะไรครับเจ๋ว
เดี๋ยวคือคนไทย นุ๊ก ทำอะไรแกได้นะ
พัดลมอ่ะมันจะ ใครเหยียบ นี่ครับไฟ ตอนนี้มีครบรับขาดแต่ไม้ช่วงนี้ยังไม่มีไม้นะ นี่ครับโอ้เป็นกุ๊กที่แบบ สายบันเทิงครับ ทำไปด้วยครับเต้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
หกจุดเก้า ลิตร Performance Non Stop
ไอ้ไอเสือบอย คาปากดูดู
บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้างล้างล้างพี่
แล้ว
เลียแล้วบอก
ไกลแล้ว ฮะ
เลียมันเลียแล้วบอก
ยังยังยังไม่เลีย
เอามาไว้บน
เดี๋ยวไปเอาปลาให้จานชูก่อน โอ้ยปลานิลเป็นแซ่บปะเนาะ
โอ้ยเขามาให้แซวก็ไปแซวเขา เขาต้มสองสามรอบแล้ว ยัง เฮ้ยมันใช่ไหมน่ะ
ก็มีใส่พริกด้วยครับ ใส่บักนาวด้วยป่ะเนี่ย อย่าไปทุบมันดีกว่ามั้งทำแบบนั้นน่ะ <laughs> สะกิดวะ
ไม่เผื่อมันแตกเผื่อ
เออ
ต้มไปมันจะแตก
ไม่พริกต้มกับพริกทอดอ่ะอันนี้จะเผ็ดกว่าใช่ไหมพริกต้มอ่ะ นะครับนี่ครับโอ้ เอา เน่า <laughs>
หกจุดเก้า ลิตร Performance
กลับได้ป่ะ โอเคโอเค
เชฟ อากระดะ
ชื่อเชฟเลยครับ
เชฟอากระดะ
เดี๋ยวเขารู้
เขารู้กันหมดแล้ว
เหยียบตะลมหล่น
เรา ทิ้งขยะนี้
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้จบไปนี้ครับบ๊ายบายครับผมนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อไป
พี่ ยู ยูใส่น้ำมันต้มเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราใส่ขนม
นะครับ บ๊ายบายทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปครับล่ำลาด้วยเชฟชูครับผมนะครับ
โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวเขาไม่รู้เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเราใส่ขนม
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย